ทุกอย่างตอนนี้มันไม่แน่นอนแล้วนะครับอนาคตของอันโตนิโอ คอนเต้ก็เหมือนกันนะครับ นักข่าวคนดังอย่างจานลูก้า ดิมาซิโอบอกว่าอันโตนิโอ คอนเต้ตอนนี้จะออกจากตำแหน่งกุนซือของไก่เดือยทองสเปอร์หลังจบฤดูกาลนี้ไป เราต้องบอกว่าคอนเต้ครับอายุอานาม53ปีเซ็นสัญญาเอาไว้18เดือนในตอนที่เข้ารับตำแหน่งกุนซือใหม่ๆและสัญญาของเขากับสเปอร์กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ สัญญาของคอนเต้ยังมีเงื่อนไขขยายเพิ่มออกไปได้อีกปีหนึ่งแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันอนาคตของคอนเต้ออกมาเป็นแบบทางการเลย ล่าสุดนักข่าวอย่างจานลูก้า ดิมาซิโอบอกว่าอันโตนิโอ คอนเต้จะออกจากตำแหน่งกุนซือของไก่เดือยทองสเปอร์หลังจบฤดูกาลนี้แล้วนะครับ มาฟังสิ่งที่ดิมาซิโอได้พูดเนี่ยเขาบอกว่า คอนเต้กับเลวี่ไม่ได้เกิดมาคู่กันเลวี่ประธานของสเปอร์ไม่ชอบการถากถางที่มันเกิดขึ้นและคอนเต้ต้องการสโมสรที่คว้าแชมป์ได้ พวกเขาแข่งขันเพื่อบางเป้าหมายไม่ได้และไม่มีความรู้สึกเหมือนอย่างที่เคยมีไม่มีปาราติชีที่เป็นกาวประสานพวกเขาจะแยกทางกัน ผมยังไม่รู้ว่าสโมสรต่อไปของคอนเต้คือที่ไหนและบางทีก่อนที่คอนเต้จะกลับมาคุมทีมในต่างแดนเขาจะครุ่นคิดให้ดีจากที่เขาเคยพูดถึงเรื่องครอบครัวของเขาเอง เราต้องบอกว่าคอนเต้ตกเป็นข่าวกับม้าลายยูเวนตุสแต่ตอนนี้ยูเวนตุสอาจจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเนื่องจากโดนโทษแบนตัดแต้มไป15คะแนนแถมไม่พอสื่ออย่างกาเซตาเดโลสปอร์ตยังบอกอีกว่าแม้แต่ทางยูฟ่าอาจจะเอาเรื่องทางยูเวนตุสด้วยการแบนพวกเขาออกจากฟุตบอลยุโรปไปเลย แล้วคอนเต้เนี่ยเคยผ่านการคุมทีมทั้งม้าลายยูเวนตุสแล้วก็อินเตอร์มิลานงูใหญ่กว่าแชมป์เซเรียอาไปแล้ว4สมัย เราต้องบอกว่าอันโตนิโอ คอนเต้จะได้กลับไปเยือนอิตาลีในเร็วๆนี้หลังจากสเปอร์จะเจอกับมิลานในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมสุดท้ายโดยเกมแรกจะแข่งกันในวันที่14กุมภาพันธ์นี้นะจะบอกให้โอ้โหตอนนี้ครับอนาคตของอันโตนิโอ คอนเต้กับสเปอร์ไม่รู้แล้วว่าจะเป็นยังไงจานลูก้า ดีมาซิโอบอกว่าจะแยกทางกันหลังจบฤดูกาลนี้แล้วสำหรับสเปอร์กับคอนเต้นะครับเหมือนว่าจะไปกันไม่ได้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของกุนซือคนนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้เลยครับจัดไปวัยรุ่น